นี่นะครับ คือเนื้อก้นครกเรืองแสงนะครับ ก้นครกก็เรืองแสงนะครับ จะเป็นแถมนะครับ ก็ไม่ใช่แถมนะครับ เป็นรายการที่สมาชิกท่านขอมานะครับ เราก็จัดให้นะครับ ก้นครกเรืองแสงนะครับ นะครับ ก็ให้ชมเลยนะครับ อันนี้ก็คือรายการ อันนี้เป็นรายการที่เราตะกรุดทองคำนะครับ ตะกรุดทองคำแท้นะครับ อันนี้เป็นรายการลุ้นนะครับ รายการลุ้นมีอย่างละ 100 องค์นะครับ คือยันต์ละ 100 องค์นะครับ มี 200 องค์นะ พูดง่ายๆ ก็คือตะกรุดทองคำนี้มี 200 องค์ให้ลุ้นนะครับ ตะกรุดทองคำ 200 องค์ลุ้นกัน มันเลยนะครับ มันเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นจีวรนะครับ จีวร แล้วก็อันนี้คือเนื้อก้นครกนะครับ ก้นครกเรืองแสงนะครับ ก้นครก ก้นครกแล้วก็เรืองแสงอีกนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณโรงงานกอซิลล่า 12 นิ้วพอฟังนะครับ ที่ท่านจัดให้เรานะครับ ท่านก็ทำให้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ขอบคุณเจ้าพนักงานทุกท่านนะครับ ที่ช่วยเหลือกันนะครับ ที่ช่วยทำให้เรานะครับ นี่ใส่พลอยแดงเลยนะครับ ก้นครกเรืองแสงนะครับ เขาจัดให้เราเลยนะครับ นี่ก้นครกเรืองแสงนะครับ กว่าจะทำได้ลำบากนะครับ ลำบากมากนะครับ
เนี่ย ตรงนี้เนี่ย
ก้นครกเรืองแสง อันไหนแล้วเหรอครับ อันไหนแล้วแล้ว อันไหนสำเร็จแล้ว
ยังอยู่ครับ ยังไม่แล้ว
อ๋อ
เหลือเกศา เหลือ
อันนี้ อ๋อ ยังไม่เสร็จสักอันนะครับ อันนี้ต้องใส่เกศานะครับ นั่นนะครับ
เหลือตะกรุด
เหลือเกศากับตะกรุดนะครับ ยังไม่เสร็จสักอันนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ ให้ดูก่อน อู้ นี่ยากอยู่นะครับ ทำยากอยู่นะครับ ก็เอามาใส่ไฟนะครับ เอามาใส่ไฟแบบนี้นะครับ ใส่ไฟสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมครับ จะมีแสงนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเรืองแสงนะครับ จะเป็นเรืองแสงนะครับ เห็นไหมครับ เรืองแสงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือเวลาโดนแสงนะครับ ก็จะเรืองแสงนะครับ เขาถึงเรียกว่าก้นครกเรืองแสงนะครับ ทำยากนะครับ ทำยาก ถ้าองค์อื่นไม่โดนแสงก็ ก้นครก กำมือนะครับ กำมืดๆ สว่างในที่มืดนะครับ ก้นครกเรืองแสงนะครับ มีเนื้อยะละ 100 องค์นะครับ สรุปก็คือเนื้อลุ้น เนื้อลุ้นจะเป็นเนื้อก้นครกเรืองแสงสอง แล้วก็เนื้อตะกรุดทองคำ 200 นะครับ ตะกรุดทองคำนี่ 200 องค์ อย่างละ 100 องค์ แล้วก็เนื้อก้นครกเรืองแสงนี้อย่างละ 100 องค์นะครับ ก็รวมกัน 200 องค์นะครับ พูดง่ายๆนะครับ ก็คือก้นครกนี่มี 200 องค์ แล้วก็ตะกรุดทองคำนี่ 200 องค์ สรุปก็คือลุ้นนี่ 400 องค์ เสร็จแล้วนะครับ สำเร็จแล้ว โอ้ งาม งาม งามครับ ก้นครกเรืองแสงนะครับ สุดนะครับ สุดจริงนะครับ สุดจริง อันนั้นเป็นหลวงปู่ทองนะครับ หลวงปู่ทองวัดหนองเรือนะครับ หลวงปู่ทองวัดหนองเรือนะครับ หลวงปู่ทองวัดหนองเรือนี้ท่านมาเจิม มาทำพิธีปั๊มให้นะครับ ทำพิธีปั๊มวัตถุมงคลของท่านนะครับ ไม่ใช่ของเรานะครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับ ท่านก็มาเยี่ยมนะครับ ท่านก็เลยมาที่โรงงานนะครับ มาปั๊มนำฤกษ์นะครับ นำฤกษ์ เห็นไหมครับ เขาส่องนะครับ เขาส่องนะครับ เขาส่องเพื่ออะไร เพื่อให้เรืองแสงนะครับ ให้วัตถุมงคลดูว่าเรืองแสงไหม เอาใส่ไฟ เอาใส่ เขาเรียกใส่โคมไฟก่อนนะ ใส่โคมไฟ ใส่โคมไฟนะครับ แล้วเขาก็จะส่องนะครับ เห็นไหมครับ เขาส่องนะครับ ส่องก็จะเห็นเป็นสว่างสว่าง นี่ก็คือใช้ได้แล้วนะครับ เรืองแสงนะครับ เนื้อเรืองแสงนะครับ โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เรืองแสง จะทำได้นะครับ ทำยากนะครับ แค่องค์เดียว มีเนื้อเรืองแสงนะครับ เนื้อก้นครกเรือนแสงนะครับ โอ้เกษาเยอะนะครับ เหมือนลายเสือนะครับ เหมือนลายเสือจะเป็นน่าจะเป็นเสือเขียว ใส่พลอยแดงตรงหน้าอกนะ สวยเลยนะครับ กิ๊บกิ๊บเลยนะครับ ทำยากนะครับ ไม่ใช่ของง่ายเลยนะครับ กว่าจะทำได้นะครับ พิถีพิถันนะครับ ต้องใส่เกษา
ตะกรุดใส่หม้องกุมาร
เสร็จแล้ว ก็ได้ฟังนะเดี๋ยวผมไล่ทีหลัง เนี่ยจบไปเลย ให้คนมันอยู่กัน
มี200 องค์นะครับ
มันจบแล้ว
เดี๋ยว ขอไปเช็คเนื้อก่อนนะครับ เราจะพาไปดูอีก ใกล้แล้วนะครับ อันนี้จะแจกกฐินนะครับ แจกกฐินนะครับ ทำให้หลวงตาท่านแจกกฐินนะครับ แต่อันนี้ทำจริงจังนะครับ อันนี้จริงจังนะ ด้านเขียวนะครับ เหมือนหยกเลยนะครับ เหมือนหยก เขียวเหมือนหยกเลยนะครับ เขียวนี่เพียวๆนะครับ สวยนะครับ เล็กๆ จิ๋วๆ ห้อยคอนี่สวยมากนะครับ เป็นรายการลุ้นทั้งหมดเลยนะครับของเรา ตะกรุดเงินคู่นะครับ ตะกรุดเงินคู่ สวัสดีนะครับ พี่หิมห้าแยกนะครับ ยังไม่ได้ส่งของไปให้พี่หิมเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โอ้เนาะ เกศาแลบออกมานะครับ ของบางอย่างนะครับ ต้องช้าๆนะครับ ได้พร้าเล่มงามนะครับ เนื้อดำนะครับ เนื้อดำครับพี่ รับทราบครับพี่หิมครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตพักก่อนนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ